ครับ ผมเพชรแสนสุข โชติบางแสน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็รู้มาแทนครับวันนี้
ออกมาแทนรู้ตัวกี่วัน
ก็รู้ตัวได้สี่วัน
แล้วเรามีรายการยัง
ก็ก็ซ้อมทำร่างกายมาเรื่อยๆใช่ใช่
แต่ยังไม่มีรายการพอดีก็โทรไป
ใช่
ก็เลยโอเคก็พร้อมก็มาเลย
ใช่
ไปซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ในค่ายทหารครับอยู่พันปืนที่นวมินทร์ชลบุรี
อ๋อที่ ที่ อ๋ออยู่ชลบุรีเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีเพชรนาย่าแล้วก็รันนครแล้วก็มีหลายคนครับพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็คือพวกนักมวยที่เป็นทหารนะเนาะก็อยู่ด้วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ใช่ใช่ ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะเฮเดส
ใช่
เคยเจอกันมานานละปีหนึ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็เราชนะวัน
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดวันนั้น
ใช่ ก็ชนะแบบสนุกครับเบียดกัน
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ใช่ ร้อยสิบเก้าสิบ
แต่วันนี้เลยต้องมาร้อยยี่สิบห้าเลยเนาะเพราะเลยต้องปล่อยขึ้นไป
อ่าใช่ ใช่
วันนั้นต่อยช่องเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดต่อยไว้ที่
ไว้ที่อ่าราชดำเนิน
ลำเหนือวันนั้นต่อยกับ
แต่กับ อ่าไออะไรนะเพชรมงคลครับที่เป็นก็แพ้
เป็นเป็นไงบ้างวันนั้น พลาดไปคะแนนเหรอ
แพ้นอกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนโดนเตะขา
อ๋อจังหวะพลาดแต่ตอนนี้ร่างกาย
ใช่ ก็ดีดีกว่าเดิมใช่
ขาไม่มีปัญหาแล้วนะ วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่ราชดำเนิน
ร้อยยี่สิบสองมั้งผมไม่แน่ใจจำไม่ได้
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ วันนี้ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อยเพราะวิ่ง
ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิน
ประมาณปอนด์ได้
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ก็ อาจจะไม่เต็มร้อยครับแต่ก็เต็มที่แน่นอน
สม อ่ะสมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ปล่อยมาแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
ศรีสะเกษอำเภอไพรบึง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษอำเภอไพรบึงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่ถึงจะมาแทงก็เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ